สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคลิปสั้นของช่อง Bee Magic Tarot นะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้เพื่อนๆที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามาให้รับข้อมูลข่าวสารเนี่ยไพ่อยากบอกอะไรบ้างเนาะมาตรงกลางมี The Chariot ขึ้นมาเลยนะคะ ตรงนี้เป็นคันขับเคลื่อนเห็นไหม The Chariot เรียกว่าไม่ได้ขับเคลื่อนแบบช้าๆนะไปอย่างรวดเร็วเพราะว่ามีม้าถึง3ตัว ช่วงนี้ต้องมีการขยับและต้องมีการเดินทางมีการขับเคลื่อนที่ค่อนข้างจะแบบ บางทีไปอย่างรวดเร็วอย่างเราไม่ทันคิดอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ว่าอ๋อต้องไปตรงนั้นตรงนี้อย่างรวดเร็วแล้วก็ประสบความสำเร็จแบบทันทีทันใดเพราะว่ามี The Sun ขึ้นมาด้วยค่ะในการออกเดินทางในการไปของเพื่อนๆครั้งนี้ที่จะถูก เป็นการส่งมอบเนาะมีการส่งมอบมาจากเบื้องบนนั่นแหละค่ะเพราะว่าเนี่ย มีเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยู่ข้างบนนะคะในการเดินทางเป็น background เพื่อนๆในการเดินทางออกไปครั้งเนี้ยจะไปสู่ความสำเร็จเพราะมี The Sun อยู่ข้างล่างหลังจากที่อะไรคะเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นจากการที่เราได้ปลด ตัวสามดาบนี้ออกไปได้ก่อน นั่นเป็นปมเกี่ยวกับจักระที่4เนาะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะพอเราถอดถอนตัวนี้ไปได้อะมันจะเคลียร์ได้อะเคลียร์ได้แล้วเนาะเลยจะเกิดตัวนี้ขึ้นมาเพราะก่อนหน้านี้น่าจะมีการเคลียร์มีการ กลับไปอยู่กับตัวเองมากขึ้นเข้าใจตระหนักรู้บางอย่างยอมรับเข้าใจก้าวข้ามให้อภัยตนเองก้าวข้ามและไปต่อและเอาเขาเรียกว่าปัญหาหรืออุปสรรคที่มันเกิดขึ้นน่ะเอามาเป็นประสบการณ์ในการที่เราจะไม่ทำสิ่งนั้นอีกเพราะมันจะมาบล็อกเราหลายๆสิ่งหลายอย่างใช่ไหมคะอันนี้เหมือนด่ามาบล็อกทุ่งหญ้าเลยต้อง เอามาเป็นประสบการณ์นำพาไปสู่ความสำเร็จในอนาคตว่า บางเรื่องบางอย่างอะค่ะไม่มีใครไม่เคยทำผิดพลาดเนาะเรื่องปกติของมนุษย์เนาะ ก้าวข้ามแล้วไปต่อค่ะเขาให้เรา มาเพื่อเรียนรู้ให้รู้ว่าอ๋อสิ่งนี้ถ้าทำแล้วจะเป็นเช่นนี้ รู้แล้วเราก็ไปต่อบอกจักรวาลบอกเบื้องบนนะคะบอกครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าฉันรู้แล้วฉันเข้าใจแล้ว ว่าสิ่งนี้ทำแล้วมันจะเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้เราไม่เกิดประโยชน์หรือว่าไม่ได้สร้างหรือยกระดับพลังงานเลย ก็เปลี่ยนแค่บอกเลยบอกครูรู้เลยค่ะว่าเข้าใจแล้วรู้แล้วไปต่อจึงมีการขับเคลื่อนไงพอเพื่อนๆบอก นี้ใช่ไหมบอกเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วรู้แล้วจึงมีการขับเคลื่อนเกิดขึ้นในครั้งนี้แหละ เหตุที่ต้องมีการขับเคลื่อนเพราะอะไรคะเรามีพื้นฐานพลังงานของ10ถ้วยอ่ะมีเรียกว่ามีคนใจดีเนาะมีภาวะผู้นำมีเป็นคนที่ต้องดูแลคนหมู่มากอ่ะต้องดูแลคนในครอบครัวหรือดูแลธุรกิจอะค่ะเป็นช่วงที่ต้องแบบว่า อาจจะดูเหมือนเหนื่อยคนเดียวนะเพราะว่าจะเหนื่อยจะหนักเพราะเราเป็นผู้นำไงแต่ขอให้เชื่อมั่นค่ะว่า เราไม่เคยเดินคนเดียวนะในสิ่งที่เราจะผ่านพ้นเรื่องราวปัจจุบันนี้ไปได้อะมันจะเกิดจากการที่ มันเป็นราชินีถือไม้เท้านะคะเป็นภารกิจอะค่ะเป็นสิ่งที่เราต้องทำเพราะว่าอะไรคะ เป็นผู้ที่มีสติปัญญา มีความเก่งกล้าสามารถนะคะ ไม่มีใครสามารถแทนในตำแหน่งนี้ได้ในช่วงนี้ในส่วนของเราเนาะและ ต้องดึงความเด็ดขาดและชัดเจนออกมานะคะในบางช่วงถึงจะผ่านพ้นวาระนี้ไปได้และไปสู่ความรุ่งโรจน์ในอนา